สวัสดีค่ะ EP ที่ 19 นะคะ ถักเสื้อโครเชต์ลายนกยูงคอวีนะคะ ก็เส้นเก่าเส้นเดิมนะคะ หลังจากที่เชื่อมต่อใต้วงแขนแล้วก็เชื่อมต่อในคอวีเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลองถักลงมาอีกหนึ่งช่วงลายนะคะ เพื่อจะได้คำนวณว่าหลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วมันได้ขนาดของเราหรือไม่นะคะ ทีนี้ก็ คำนวณเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไม่ได้ ตามที่ คำนวณหรือว่าไซส์ของตัวเองที่จะใส่นะคะ ขนาดของตัวเองที่จะใส่ ใหญ่ไปค่ะของบัวนะคะ สำหรับขนาดที่บัวใส่เนี่ยมันจะใหญ่ไปมันต้องแค่10ลายนะคะ10ลาย แต่ที่ถักนี่มันเป็น11ลายนะคะ ก็1 2 4 6 8 10 12อ๋อ12ลาย ไม่ได้บัวต้องลดเข้ามาเหลือ1ลาย บัวจะลดในตรงคอวีนะคะ2 4 6 8 10ก็จะยังเหลือ10ลาย ก็จะเอา2ลายอันนี้มาใส่กันให้เป็นลายเดียวกันแบบนี้นะคะ แต่ของพี่ๆเพื่อนๆถ้าโอเคแล้วก็ถักให้ได้ความยาว ลงไปได้เลยนะคะแต่ของบัวต้องกลับมาแก้ก่อนถึงนี้10แถว ต้องถอยคืนมานะคะหรือถอยคืนมาอยู่ประมาณ10แถวบัวจะมาเชื่อมต่ออยู่จุดนี้เพราะว่าต้องขึ้นลายตั้งแต่จุดนี้ จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ก็ย้ายออก1ดอก1ลาย ก็จะยังเหลืออยู่1ลายก็ต้องมาขึ้นต้นอยู่กึ่งกลาง ของการเป็นคอวีนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาบัวขออนุญาตไปรื้อก่อนนะคะขึ้นมาถึง10แถวเลยถึง marker ตรงนี้จุดนี้ ทีนี้ก็มาต่อกันนะคะหลังจากที่รื้อถอยขึ้นมาจำนวน10แถวแล้วก็ทั้ง2ชิ้นงานเลยนะคะแล้วก็แยกออกจากชิ้นงานด้านหลังด้วยนะคะก็จะเหลือแต่ชิ้นงานด้านหน้าทีนี้เราก็จะมาถัก ชิ้นงานด้านหน้าเชื่อมต่อกันแล้วก็ให้ได้ความยาวเท่ากับชิ้นงานด้านหลังแต่ชิ้นงานด้านหลังเรายังไม่ได้รื้อนะคะยังอยู่จุดเดิมเนี่ยอยู่จุดเดิมเพราะว่ามันได้ขนาดของมันแล้ว นะคะทีนี้ก็มาถักชิ้นงานด้านหน้า ก็ จะ ตามแพทเทิร์นต้องขึ้นเริ่มต้นอยู่ทางซ้ายมือนะคะจับ2ชิ้นงานมาวางไว้แบบนี้ แล้วก็ ไหมมานะคะ คล้องไหมมาเลยแล้วก็ มาเกี่ยวเอาชิ้นงานด้านนี้นะคะด้านซ้ายมือเนาะ ก็ ล็อกเอาได้เลย แล้วก็ขึ้นโซ่ 7นะคะ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ ใช่ไหมโซ่7โซ่7หรอ อ๋อ โซ่5โซ่5ขออภัย อย่างนั้นแหละ ใจร้อนไป โซ่5นะคะ แล้วก็พลิกงานกลับมา พลิกงานกลับมาแบบนี้เนาะ พลิกงานกลับมาแบบนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่5มาครบ แล้วก็มาลงในห่วงตรงนี้ ห่วงโซ่5เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นโซ่3จะเป็นโซ่3นะคะ แล้วก็มาถัก ไม่ได้ถัก เอ็กลงไปเฉยๆ ทีนี้ก็ตามลายเลยนะคะ ตามลายจนมาถึงจุดนี้ แล้วเดี๋ยวบัวพามาเชื่อมต่อใส่กันนะคะ 3 4 5ถักมาค่ะ มาถึงจุดนี้แล้วค่อยมาเจอกันนะคะ มาถึงจุดที่คอวีแล้วนะคะ ก็ถัก 1 2 3 4 5 ครบชุดของลายนะคะ 5 พัด แล้วก็มาเอ็กลงในหลักที่3เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็โซ่3โซ่3นะคะ แล้วก็มาเอ็กลงในตรงระหว่างหลักกับลายนะคะ ครั้งหนึ่ง ก็โซ่5 2 4 5 โอเค ทีนี้ก็มาเอ็กลงในตรงนี้นะคะ ในระหว่างโซ่1ตรงนี้ในระหว่างโซ่1กับลาย แล้วก็โซ่3โซ่3แล้วก็เอ็กลงในห่วง ไม่ใช่ห่วง เอ็กลงในหลักที่3เนาะ แล้วก็ขึ้นลายเลย ทีนี้ก็ถักไปจนจบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวบัวพามาจบแถว โอเค ถักไปเลยค่ะ ตามลายเลย ได้ละ ได้เชื่อมต่อละ ทีนี้โซ่ห้าตรงนี้ก็จะแทนโซ่ห้าแบบนี้นะคะ จุดเดียวกันระหว่างลายก็จะได้เข้ากัน ได้แล้วแหละ ดูก่อน เข้ากันค่ะ โอเค แล้วก็ส่วนไหล่นี่บัวก็ยังจะ อันนี้ที่พาทำไปมันก็จะยังไม่ได้นะคะ มันรู้สึกมันจะหลังทางด้านหลังเนาะ ทีนี้บัวก็เลยจะมาเพิ่ม พอหนึ่งคอสามหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่งลงพร้อมกัน แล้วก็ค่อยมาเชื่อมต่อกับชิ้นงานด้านหน้า นะคะ มันก็จะได้เป็นไหล่สูงขึ้นมาหน่อย มันไม่รั้ง ก็ลองสวมดูว่ามันรั้งเหมือนที่บัวบอกไหม นะคะอาถักไปค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะคะ จบแถวนะคะ ก็เอ็กลงมา ในหลักที่สามเหมือนเดิมตามลาย แล้วก็โซ่สาม โซ่สามแล้วก็มาเอ็กลงตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ เอ็กลงในโซ่ที่สามนะคะ ไม่ใช่ทำถักคอหนึ่งคอขึ้นมาในโซ่ที่สาม แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ค่ะแล้วก็พลิกงานกลับ พลิกงานกลับมาแล้วก็มาถักลงในตรงนี้ ห้าหลักนะคะ ในห่วง โซ่สามเมื่อกี้ จำนวนห้าหลัก สาม สี่ ห้า โซ่สาม ก็เอ็กลงในหลักที่สาม ถักขึ้นลาย นกยูงมาเลยนะคะ จนถึง ตรงที่คอวีนะคะ ถักตามลายมาเลย ถักมาค่ะ มาถึงจุดนี้แล้วค่อยมาเจอกัน มาถึงจุดเชื่อมต่อช่วงคอวีแล้วนะคะ ก็ เอ็กลงไป ในหลักที่สามก่อน โซ่สาม ทีนี้ก็จะมาขึ้นลายสามหลักอยู่กึ่งกลาง ของโซ่ที่สามนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงไปในโซ่ที่สาม อันนี้ก็จะเป็นบางๆหน่อยหนึ่ง ยังไม่ได้เก็บปลายไหม ตีลงไป โซ่ที่สามขึ้นมา แล้วก็ถักลงไป ห้าหลักนะคะ มันก็จะกึกกึกกักกักหน่อย สอง สาม ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ ใจเย็นนะ หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า โซ่สาม โอเค ทีนี้ก็ตามลายเลยค่ะ ก็มาเอ็กลงในหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม ตามลายเลย ก็จนจบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน สาม สี่ ห้า โอเค ถักไปค่ะ ได้แล้ว มาถึงขอบแขนซ้ายนะคะ ก็โซ่สามมาเนาะ โซ่สามมาแล้วก็มาถักลงในโซ่ที่สามเหมือนเดิม ห้าหลัก ขึ้นลายใหม่นะคะ สาม สี่ ห้า โซ่หนึ่งนะ โซ่หนึ่งแล้วก็ ถักเอา เกี่ยวเอาข้างหลักข้างๆขึ้นมา แล้วก็ขึ้น โซ่ โซ่สี่ ถูกไหม แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ แล้วเราค่อยมาต่อกัน EP ที่ 20 เนาะ 20 ค่อยมาต่อแถวที่สองของการถักเชื่อมต่อคอวีนะคะ